อ้าวครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานตัวกล่อง All in One นะครับผม ในรถ Audi เอ สี่ นะครับผม อ่า อันนี้ได้ติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฟังก์ชันเดิมของรถก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม อ่า วิธีการใช้งานนะครับ เรากดตัวลูกศรย้อนกลับนะครับ ค้างไว้สามวิปุ๊บ หน้าจอก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าจอ อ่า ตัว CarPlay เป็น All in One นะครับผม อ่า สามารถเล่น Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ ยู เอส บี ได้ แต่วันนี้เราจะมาสาธิต อ่า การเล่น ยู เอส บี นะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่า
เพื่อตอบถูกและโชคดี
มันสามารถเล่นได้ทั้งไฟล์เพลงนะครับ รูปภาพ แล้วก็วิดีโอ อ่า ถ้าเราจะเล่นเพลง แล้วก็กดไปที่เพลงนะครับ อ่า ก็ฟังเพลง เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สาม ได้เลย เร่งเสียง control ของรถได้เลยครับผม อ่า จะเล่น Movie นะครับผม เราก็กดมาที่ Movie อ่า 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 อันนี้เล่น Movie นะครับผม
ไอ วี เจ็ดเก้าสอง
อ่า
เป็นรางวัลนะครับ แล้วก็อีกเก้าท่านจะได้รับหมวกจากโยเป็นรางวัลครับ
เร่งเสียงได้ อ่า
ครับและในวันนี้นะครับทางรายการของเราได้รับเกียรติ
โอเคนะครับผม